สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง LazyFox นะผมกับเกม Perfect Vermin นะผมเป็นเกมอะไรไม่รู้มาดูดีกว่า ลึก เกาตลาดปุยเซียนนี่มันดีจริงๆเลย มาผมมาเป็นศักดาทุบตึกกันวันนี้ ไม่มีอะไรทำผม ทำไมประเทศไทยมันร้อนแบบนี้ ไหนทำไร ตีแม่งให้หมดอ่ะนี่ ขมนี่ร้อนนักใช่ไหมร้อนนักใช่ไหม ไอ้ก็อีกก็ร้อนเหลือเกิน โต๊ะมึงก็ร้อนมึงก็ร้อนด้วยไอ้นี่ก็ร้อนร้อนหมดอ่ะ มาดินี่ก็ร้อนร้อนนักใช่ไหมฮึกระโดดก็ไม่ได้ กระถางเป็นไงฮะร้อนได้ไหมฮะ นี่นี่ทุบไม่ได้เอา นี่ ไม่ได้ทำเลยวะเกม นี่ทุบหมดอะ นี่มีอะไรกินปะ นมก็ร้อนนมก็ร้อนร้อนไม่หมดประเทศไทยร้อนอยากเลี้ยงไอติมอาทิตย์แล้วเนี่ย นี่มีอะไรขอดูหน่อยดิมาซื้อแอร์ครับ นี่แอร์ นี่ว่าไง ทุบหมดแล้วเนี่ยมันมีอะไรลิฟต์โอ้ลิฟต์ เอาไว้ทาปากไม่ใช่ มันมีอะไรอีกวะเนี่ยฮะให้ทุบไปเรื่อยแล้วเนี่ย ประตู สร้างเหรอฮะ นี่ข้างนอกออกไปได้ไหม โดดแม่งเลยเอาโดดไม่ได้ ลืมครับลืม นี่อ่ะ ไม่ได้ทำเลย เฮ้ยเอา อะไรวะ ตีเก้าอี้แล้วเลือดพุ่ง บัตเตอร์ นี่ไอ้ตีเก้าอี้เหรอนี่ แอบซ่อนเหรอแอบอ้างเหรอฮะแอบอ้างเหรอ นี่แอบอ้างเหรอฮะมึงเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม เป็นเอเลี่ยนโต๊ะ มึงต้องมีสักตัวอะไรในนี้เนี่ยต้องมีแล้วอ่ะโอ้โห ไหนมันอยู่ไหน พวกมึงใช่ไหมที่ทำโลกร้อนอ่ะ จะหาพวกมึงให้เจอ จะตามล่าแก แล้วก็ฆ่าแกซะ นี่ได้อีกตัวแล้วมึงไหนอยู่ไหนฮะนี่อีกตัวนึงตายแน่เอเลี่ยนทำโลกร้อน อยู่ไหนฮะ มันอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไม่มีดูละ ต้องมีสักนี่ มึงมองแน่เอาไม่ใช่ หลบเก่งนักนะหลบเก่งนักนะ เดี๋ยวมีอ่ะเดี๋ยวต้องมีคน เอ้า หลบอยู่ไหนวะ ไม่ครับ คุณไม่สามารถรอดไปได้แน่ ผมจะตามล่านี่เจอมึงแล้วเอาไม่ใช่มีอีกอันนึงมีอีกอันผมเห็นอยู่ นึงไหนใช่ไหมเอ้าไม่ใช่เหรออันนั้นอะไรเหรออ๋อเศษ แม่ ว่าแย่จริงนี่เอ้า โอ้ย โอ้ยทุบเก้าอี้ไปหมดเลยนะแล้วฉันจะนั่งอะไรล่ะเฮ้ นั่งพื้นไงไอสัตว์โอ้ นี่ แล้วให้ไปไหน อ๋อกลับ แล้วกูมาจากไหนอ๋อมาจากตรงนี้นี่ กดลิฟต์อะ เสียงบันเทิงเหรอโอ้ย ตีแม่งหมด เอาทำอีกครั้งเดี๋ยวทำไม่ดีกว่า เอาได้เลยเดี๋ยวกูจัดให้หมดอะมาดิ นี่หนึ่งตัวผมหนึ่งตัว สองตัวนี่ มันต้องมีให้โดนมั่งอะ แอบเก่งนะเกะแอบเก่งนะเกะหาเก่งนะเกะหนึ่งตัวหนึ่งตัว ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนกูเนี่ยฮะ อันนี้คือ bonus time ใช่ไหม ไอ้มึงโดนแน่โดนไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่เอาหมดเลย นี่ของผมคือ มึงโดนแน่ ไอเอเลี่ยนโต๊ะ ไม่มีเลยอะไรวะ เฮ้ย มันจะเนียนเนียนเนียนไปไหนฮะเนียนไปไหน โอ้ยโดนแล้วจะเนียนไปไหนฮะ ไม่มีทางหนีจากกูโรดนี่ หมดไหม จะหมดให้กูไหม นี่อีกโต๊ะหนึ่งอ๋อไม่ใช่ อีตรงไหนอีกวันนี้ตรงไหนอีกวันนี้ นี่ แตกให้หมด ไม่มีทางรอดหรอกครับ เปิดประตูเปิดประตูให้กูเปิดประตู ไม่เปิดให้อ่ะ เอ้า ไม่เปิดให้เดี๋ยวกูจะตีหน้ามึงเดี๋ยวนี้ มาแล้ว มึงมาเหรอนี่มึงซ่านะเกิดฮะ นี่ นี่ อุ้ยเสียงอะไรมันดังเหลือเกิน ไหนโอ้โหมึงทำซ่ามึงทำซ่าใช่ไหมฮะ นี่เอาแปลงร่างเป็นส้วมเหรอมึงแปลงร่างเป็นส้วมใช่ไหมเอเลี่ยน นี่นี่นี่ กระดาษทิชชู่ก็แปลงใช่ไหมเอาไม่ใช่นี่เหรอนี่เหรอโอ้โห15 นาทีจะหมดโอ้โห15 วิจะหมดแล้วเนี่ยอยู่ไหนมึงเผยตัวมาเดี๋ยวนี้มึงอยู่ไหนฮะมึงอยู่ไหน มึงไม่บอกเดี๋ยวกูจะไปตีหน้ามึงเดี๋ยวนี้เอ้ามีห้องมึงซ้อนเหรอฮะโอ้โห มันทำเนียนนี่ว่ะ ไม่ได้หรอกครับนี่ก็เนียนมาบังทำไมฮะเพื่อนอยู่ในนี้เหรอ ทุบแม่งเลย นี่เหรอเนียนนี่ นี่ก็เนียนใช่ไหมฮะโอ้โหโหยโอ้ย ลุงมึงฝีขึ้น ลุงไปอาบไปล้างฝีกันไปลุง แล้วกูต้องไปที่ไหนเนี่ยอ๋อกลับลิฟต์ใช่ไหมนี่ไง ว้าโอ้โหห้องเมื่อกี้เปิดไปทีกูทุบรัวๆกูชนะเลยเว้ย มาอีกดิ ทำซ่าเหรอฮะ โอ้โห ลุงไม่ไหวแล้วคันเหลือเกินฝีมันขึ้นฮะ มันไปเกาฝีที่อื่นนะลุง เดี๋ยวกูจะเกาให้ด้วยค้อนเนี่ยนี่มึงเนียนเหรอเนียนเหรอมึงไต่กำแพงมึงไต่เพดานนี่มึงเนียนเหรอฮะ ไม่ใช่สักอันเลย <laughs> โอ้ยมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะไอสัตว์ประหลาดหน้า นี่มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอมึงคิดมึงเนียนเหรอฮะ โอ้โหดูมัน ดูมันดูมัน ดูมันดูมันทำเนียน นี่อ่ะนี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นี่เหรอเอาไม่ใช่หมดเลย เอ้านี่มันห้องเดิมนี่ว่ะห้องตอนอันเนี้ย เอ้าล่วงยับ เนียนเหรอฮะ อือนี่ล่วงลงมามึงทำให้โลกเย็นเดี๋ยวนี้กูจะเลิกทุบมึง นี่ก็ด้วยเนียนเหรอ กูต้องเจอพวกมึงสักตัวเนี่ย นี่ไม่เจอไม่เจอไม่เจอฮะอยู่ไหน นี่กูเจอแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งมึงโดนโดนโดนแน่ นี่ นี่ ตบแม่งเลย อีกตัวมันอยู่ไหนวะมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เพื่อนมึงอยู่ไหน ในห้องนี้เหรอมึงโดน โอ้โหเนี่ยเพื่อนมึงเต็มเลยมึงต้องโดนสักตัวกู มึงมาเร็วๆกูจะหมดเวลาแล้วโอ้ไม่มีโอ้ยวาร์ปโอ้ย มึงสายสะโพกโยกย้ายใส่กูอะโอ้โหหมดเวลาเลย ไอเอเลี่ยน ไม่ยอมมึงหรอกเดี๋ยวรอบนี้มันต้องโดน เผยตัวมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะไอ เอเลี่ยน กูจะทุบให้หายเลี่ยนเลย ใช่ไหมฮะอยู่นี่ใช่ไหมไม่มีเหรอไม่มีเหรอฮะนี่ อยู่ไหนฮะ ในห้องนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่มีวี่แวว นี่อ่ะโอ้กูจำได้ตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมหืม มึงไปเอายานแม่มึงมาแล้วมึงเอาน้ำแข็งไปฉีดพระอาทิตย์เดี๋ยวนี้ มึงต้องทำให้ชีวิตกูเย็นเดี๋ยวนี้กูร้อนกูร้อนเหลือเกิน ร้อนเว้ยกูร้อนเว้ยเอาไม่โดนสักตัวอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ลิฟต์แน่ๆอันนั้นคือทางที่กูผ่านมา มึงมาอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ นี่ด้วยไม่มีมึงไม่คิดที่จะ เผยตัวให้กูออกมา ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่มีห้องนี้ไม่มีเอ้ยอยู่นี่ใช่ไหมเอาผิดอันโอ้ย หรือว่าอันนี้ต้องใช่แน่เลยนี่ใช่ด้วย อยู่ในห้องนี้ใช่ไหมฮะอยู่ในห้องนี้เอา ทุบวืด ต้องมีสักอันดิ จะหมดเวลาแล้ว ออกมาดู ทำไมมึงซ่อนกันเนียนเนี่ยวะ มึงอยู่นี่ใช่ไหม โดนแน่มึงเป็นส้วมใช่ไหมฮะกูรู้ เป็นส้วมใช่ไหมโอ้ยมึงเอื้อมมันไม่ถึงโอ้ไม่ไปแล้วโอ้หมดเวลาจะหมดเวลาแล้วโอ้โหเลยวะโอ้โห มันอยู่ไหนวะ ไม่ยอมผมกูจะลากคอมึงไปด่านต่อไปให้ได้ มึงออกมาเดี๋ยวนี้กูจะไปทุบหน้ามึงนี่ มาผมเริ่มห้องนี้กันแล้วกันไอ้ห้องบ้านี่มันวุ่นวายเหลือเกินของมันเยอะไปหมดบังหน้าบังตาแหม รักเพื่อนจริงๆเลยนะนะเอาทุบผิดอันเด็กนี่ นี่ทำเนียนเหรอทำเนียนเอา นี่มึงหลบกูเหรอ มึงบอกไม่ได้หลบเลยมึงตีว่าวเอง ไม่โอ้โห ห้องอะไรห้องอะไรห้องนี้ถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีใช่ไหม มันจะเหมือนเดิมทุกรอบเลยวะ เหมือนจะใช่นะนี่ ห้องน้ำไม่มีผมมันเข้าไปไม่ได้ แต่ห้องเนี้ยมีแน่นอน นี่ด้วยนี่ด้วย สั่งนี่ ทุบให้แหลก นี่ไม่มีใช่ไหมจำได้ นี่ด้วยนี่ด้วยมีปะ นี่ไง นี่ไงโอ้ต้องทุบสองทีนะตรงเนี้ย ตู้เย็นนี่ว่าไงไม่มีอะไรเลย ที่ไหนอีกวะ นี่เหรอ ไม่มีไอ้ยิงจะติดอะไรนะฮะโอ้ย มันอยู่ไหนอีกเนี่ย โอ้ยจะหมดเวลาแล้วมึงเผยตัวกูมึงเผยตัวมึงออกมาที หาไม่เจอ มีเหรอมึงเป็นกระถางต้นไม้อะฮะ มีอะไรที่เราไม่ได้ทุบ <laughs> อะไรมันเดินวาร์ปรัวๆโอ้ย โอ้ยมึงต้องอยู่ตรงนี้มึงต้องอยู่แถวๆเนี้ยกูเชื่อแบบนี้เอาหมดเวลาแค่รอบนี้ไปค้นในห้องน้ำก่อนดีกว่า เนี่ยกูไม่ยอมอ่ะ กูไม่ชนะวันนี้กูไม่นอนเอาดิ เปิดเดี๋ยวนี้เลย กูไม่นอนอ่ะมาดิ กูถ้ากูไม่ได้จามกระบาลเอเลียนนี่กูไม่นอนนี่มึงแอบอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะแอบอยู่ในนี้ใช่ไหม ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้าไปไหนวะเนี่ย ในห้องนี้มี มึงมีจริงไหมเนี่ยฮะ โอ้ยผมหามันไม่เจอ หาไม่เจอจริงๆกูลืมแล้วด้วยไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ปะอันนี้แล้วก็อันนี้มึงว้าว3ตัวละมึงอีก2ตัวมึงอยู่ไหนมึงรายงานตัวมาเดี๋ยวนี้อันนี้1ตัว1ตัวอันนี้ไม่มี อันนี้มีปะไม่ใช่ปะ เอ้าใช่ไม่ใช่ ตรงนี้มาแล้วตรงนี้ห้องว่าง ชิมิ นี่ มึงปลอมเป็นเครื่องถ่ายเอกสารแน่ๆไม่เจออีกแล้วโอ้ยนี่ไง1ตัว นี่อีกหนึ่งนี่อีกหนึ่งนี่โอ้โห เป็นไงหลอนนี่มึงนี่ทุบซ้ำด้วย โอ้ยลุงไปหาหมอไหม รู้สึกลุงไม่สบาย ไปได้แล้วไปก็ไปวะ โอ้ ไหน กูหลงทางไปอีกแล้วเนี่ย ได้โปรดไปเถอะถ้ากูไม่ไปอ่ะมึงจะทำไมฮะ มึงจะทำไมฮะกูตีหลอดไฟโชว์เลยเนี่ยมาดิ เอ้าทางกลับกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ นี่กลับดีป่ะ <laughs> กลับดีกว่า โอเคครับผมวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะผมมาเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะผมส่วน part นี้ก็ ลาไปก่อนนะครับอันนี้ก็มา แก้เครียดเฉยๆครับ ร้อนไม่มีอะไรทำ <laughs> ไปกันนะครับนะขอลาไปกับตะลุงตัวนี้ดูมันบวมจะแตกกันเนี่ย ไปแล้วครับบ๊ายบาย